ส่องปาร์ตี้ฉลองวันเกิดชมพู่อารยา เพื่อนสนิทพร้อมหน้า แก๊งนี้มิตรภาพแน่นหนึบเพิ่งผ่านพ้นวันเกิดวัย 43 ปีไปหมาดๆสำหรับซุปตาลูกสามชมพู่อารยา ซึ่งวันเกิดปีนี้ก็มีตารางงานที่ค่อนข้างยุ่งทำให้ไม่มีโอกาสอยู่ฉลองพร้อมหน้าครอบครัว แต่สามทายาทรังสีสิงห์พิพัฒน์สายฟ้าพายุและน้องเกลก็ได้ฝากคำอวยพรไปให้แม่ชมผ่านทางออนไลน์แทน ล่าสุดเมื่อกลับมาถึงเมืองไทย สาวชมพู่ได้นัดแก๊งน้ำแข็งใส ตัวมัมตัวแม่อย่างไอซ์อภิษฎาและเอมมี่มรกตมาร่วมฉลองวันเกิดด้วยกัน โดย brief เพื่อนว่า สวยงามตาม standard งานนี้แฟนๆเข้ามาแซวกันใหญ่เลยว่า standard แบบใดอะแม่ standard แบบเมืองคานหรอ เราดูจากชุดแล้ว แม่ชมก็คืออลังการมาก บอกเลยค่ะว่าบรรดาแม่ๆสวยจึ้งจัดเต็มกินกันไม่ลง นอกจากนี้ก็ยังมีเพื่อนสนิทอย่างพลอยชวพร และน้องคนสนิทอย่างต้าเหนิง มาร่วมงานวันนี้ด้วย อิ่มท้องม่วนจอยกันทั่วหน้า
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ